การระเหยแห้ง การระเหยแห้งเป็นวิธีการแยกสารที่นิยมใช้ในสารละลาย ที่มีตัวทำละลายเป็นของเหลว กับตัวละลายเป็นของแข็งที่เปลี่ยนแปลงได้ยากเมื่อได้รับความร้อน เช่นพวกสารละลายเกลือ สารละลายจุนสี โดยสามารถแยกโดยให้ความร้อนแก่สารละลาย ถ้าตัวทำละลายซึ่งเป็นของเหลวเนี่ยมันมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าตัวละลาย ก็จะระเหยเป็นไอออกไปจนหมดก่อนเมื่อได้รับความร้อน หลังจากนั้นก็จะเหลือแต่ตัวละลายซึ่งเป็นของแข็งที่ไม่ได้กลายเป็นไอ วิธีนี้เราเรียกว่าการระเหยแห้ง กล่าวโดยสรุปก็คือการระเหยแห้งจะเป็นวิธีที่ให้ความร้อนนะครับ แก่สารละลาย โดยจะมีตัวทำละลายเนี่ยเป็นของเหลว และมีตัวละลายเป็นของแข็ง โดยที่ตัวทำละลายจะมีจุดเดือดต่ำกว่าตัวละลาย เพราะฉะนั้นเมื่อให้ความร้อนตัวทำละลายจะระเหยออกไป เหลือเพียงแค่ตัวละลาย การนำไปใช้ก็เช่นพวกน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ที่เขาทำการมัดช่อเกสรของมะพร้าวหรือจั่นมะพร้าวเนี่ยโน้มลงมา แล้วก็เฉือนแล้วก็กระบอกใบรองก็จะได้เป็นตัวของน้ำตาลมะพร้าวมา แล้วก็มาเคี่ยว จนตัวน้ำระเหยออกไป ก็จะได้เป็นตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับ สำหรับการทดลองนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในเรื่องของ บีกเกอร์นะครับ ใส่น้ำ มีตะเกียงแอลกอฮอล์ มีถ้วยกระเบื้อง อันนี้ใช้ในเรื่องของการระเหยแห้งนะครับ สารละลายจุนสี เราก็นำสารละลายจุนสีใส่ลงไปในถ้วยกระเบื้อง ให้ความร้อนโดยตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ โดยให้น้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอ เป็นการพาความร้อน ความร้อนก็จะส่งไปที่ถ้วยกระเบื้องนะครับ พอเวลาผ่านไป น้ำนะครับที่เป็นตัวทำละลายอยู่ในสารละลายจุนสีก็จะระเหยออกไป เหลือเพียงแค่ตัว copper two sulfate หรือจุนสีนะครับที่ผสมอยู่